ผ่านครับ
ค่าน้ำผ่านหมายหมายถึงตอนตอนตอนก่อนที่น้ำน้ำหนักที่ร้อยสี่สี่ปอนด์นี่มันมันยังไงเอออธิบายหน่อยครับ
ร้อยสี่สิบสี่ปอนด์คือจากที่ผมวางแผนไว้เนี่ยคือช่วงเช้าผมกะร่างกายผมผมประมาทไปตรงที่ว่าผมระยะเวลาในการเตรียมน้ำหนักเนี่ย ผมควรจะเตรียมตั้งแต่ในช่วงหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสุดท้ายแต่ซึ่งผมมาคุมแปดวันสุดท้ายทำเพราะว่าหนึ่งเดือนสุดท้ายเนี่ยธรรมดาผมจะคุมสองเดือนแต่ว่าหนึ่งเดือนสุดท้ายเนี่ยผมก็มาชะล่าใจเพราะเราต้องการความ balance และก็ความยืดหยุ่นกับตัวเองไม่ไม่ไม่ตึงมากเกินไปมันมันจะได้ไม่ส่งผลต่อความคิดเราได้ไม่เครียดเวลาขึ้นไปอยู่บนเวทีแต่พอที่มันมันตึงเกินไปมันไม่มันหย่อนเกินไปมันเลยทำให้ผมเนี่ยประมาทและชะล่าใจในการควบคุมน้ำหนักครับผมมันเลยเกิดผลทำให้น้ำหนักของผมเนี่ยเกิน สี่จุดสอง ปอนด์ครับผมผมมีทีมงานที่ดีก็เขาคอยดูแล้วก็แก้ไขจากไฟท์ที่แล้วและโดยโดยถึงตัวผมเองสิ่งที่ผมต้องปรับคือความคิดของตัวเองจัดการความคิดของตัวเองบนเวทีซึ่งครั้งนี้ผมผมแก้ไขมันได้แล้วแต่สิ่งที่ผมต้องแก้ไขก็คือในเรื่องน้ำหนักครับผมเพราะว่าเราเราบนเวทีเราแก้ไขได้แต่มันมีเรื่องนี้ดันมากระทบขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องให้มันทั้งไม่เสียทั้งสองอย่างแต่ในส่วนเกมการชกการแก้กลยุทธ์เนี่ยผมมีทีมงานที่ดี
ไฟต์ที่แล้วอาจจะดูว่าคิดมากเกินไปหน่อยแต่ไฟต์นี้รู้สึกว่าคิดแบบสบายๆปล่อยฟรีมากขึ้น
ผมคิดมากเกินไป ผมสบายมาก ซึ่งก่อนขึ้นเวทีผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลยก่อนขึ้นเวทีผมผมชิลจริงๆผมรู้สึกว่า ผมอยากรีบกลับบ้านไปเล่นเกม ฟีฟีฟ่ามันออกวันนี้ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ เอฟ ซี ยี่สิบหก
อ่าฮะอ่าฮะ
มันออกออกวันนี้ผมก็ตั้งตารอคือเมื่อไหร่จะชกเสร็จเราได้รีบกลับไปเล่นเกมคือเหมือนเราไม่ได้โฟกัสชกอ่ะแล้วมันทำให้ผลงานผมไม่ได้คิดอะไรเลยมันมันออกมาดีมาก
อ่าฮะ อ่า
ซึ่งแตกต่างกับไฟท์ที่แล้วที่ผมมองว่ายังไงผมผมจะต้องชนะเท่านั้นไม่มีแพ้อยู่ในหัวไม่มี
แต่กลายมาเป็นว่าการการชกในวันนี้ ไฮไลท์ที่กลายมาเป็นว่าหลายๆคนพูดถึงก็เป็นเรื่องของการที่คู่ชกค่อนข้างที่จะขี้ฟ้องเหลือเกินนู่นนี่นี่นั่นเรื่องของประจับบ้างแหละเรื่องของการเหวี่ยงการใช้ทรงใช้ศอกบ้างแหละ
ครับ ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
น่าจะเป็นจังหวะการบนเวทีครับเพราะว่าเป้าหมายในไฟต์นี้ครับมันไม่เหมือนครั้งที่แล้วในการขึ้นชกก่อนขึ้นชกคือผมสบายๆผมไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับไฟต์ชกแต่ก่อนขึ้นเวทีคือพอเริ่มยกเนี่ยในหัวผมเปิดโหมดคือผมต้องไปฆ่าเขาผมไม่รู้หรอกว่าวิธีไหนก็ตามผมต้องฆ่าเขาให้ตาย มันไม่เหมือนกับไฟต์ที่แล้วที่เราไม่ได้เราไม่ได้บอกตัวเองว่าเราจะฆ่าเขาหรือว่าเราจะอะไรเราแค่คิดว่าเราต้องชนะเฉยๆแต่ว่า แค่ชนะเฉยมันไม่รู้ด้วยวิธีไหนแต่ว่าผมฆ่าเขามันมีทุกวิธีที่จะฆ่าเขาให้ได้เราก็เลยทำผลงานออกมาอาจจะด้วยกับเราพยายาม มีลูก ต่อยต่อเนื่องอะไรนี้แต่มันก็อาจจะมีจังหวะลูดไปบ้างอะไรไปบ้างก็ทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีเกมการอู้บนเวทีหน่อยนึง